สวัสดีครับช่องบอยนกเขาใหญ่ครับ วันนี้มาชมเจ้าหลิวตันครับ หลิวตันช่วงนี้ถ่ายขนอยู่ครับ หลิวตันคาลมครับ ตัวนี้นกต่อหนึ่งกุก แกมสองครับ กำลังคึกคักเลยครับตัวนี้ นกต่อต้นไม้นะครับ ตัวนี้ก็นกต่อต้นไม้ครับ สายไฟก็เล่นนะครับ หลิวตันคารมครับ ตัวนี้หนึ่งกุกแกมสองคารมครับ คารมพอได้ครับตัวนี้ เรียกเก่งๆครับ ภาพไม่ค่อยชัดนะครับ ผมจะเปิดแบ่งตัวนี้นะครับวันนี้ เดี๋ยวตัวลงให้ดูกันครับ วันนี้เปิดแบ่งนกต่อลายสวยๆสักตัวหนึ่งครับ หนึ่งกุกแกมสองเสียงกลางไปใหญ่ครับตัวนี้ นี่นะครับ เจ้าสาย cable tie สีขาวรัดขานี่แหละครับ นกต่อต้นไม้นะครับตัวนี้ นกต่ออาชีพครับ นกต่อสายภูเขานะครับ ดูลวดลาย ดูลายเม็ดคอครับ ถูกใจอาจารย์ท่านไหนหรือเปล่าครับตัวนี้ นี่นะครับ ผมไม่ได้จดกูให้ดูนะครับตัวนี้ แต่รับประกันครับ นกต่อต้นไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตัวนี้ สายป่าครับ ตัวนี้ผมเปิดแบ่งครับที่ยี่สิบห้าใบแดงครับตัวนี้ สนใจติดต่อได้นะครับ หนึ่งกุกแกมสองเสียงกลางไปใหญ่ครับ
มึงก็มึงก็รีบแต่งตัวดิก็ไปส่งห้องก่อน มึงส่งเท้าเมื่อไหร่อะ
สนใจติดต่อได้ครับ
เบิร์น้ำที่ตามันอะ ไม่ได้รีบเขาแค่บอก อะไรเรื่องมันไม่
ดูความหล่อของเขาครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ